สวัสดีครับ ผม LITTAN มาวันนี้ก็จากวิดีโอก่อนที่เราลุยกันในแม่น้ำซีโอฟาใช่ไหม ซีโอฟา <laughs> ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ทีนี้เราจะไปกันข้างบนครับ เราจะขึ้นมาข้างบน ตรงนี้นะ ตรงลิฟต์มาขึ้นมาแล้วก็ไปนู่นนะตามทางครับ ตรงนี้นี่จุดหมายเราอยู่นี่ เป็นชื่ออะไรนะ ต้องเรียกว่าราชาไหใช่ไหม เป็นไหใหญ่ๆใบหนึ่ง อ่ะครับไปกัน เอ๊ะ ตัวนี้ผมเปิดไว้ยัง เปิดไว้แล้ว น่าจะไม่ ตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะ หรือผมลืมอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าลืม ไปครับทีนี้ เดี๋ยวนะ มา ตรงนี้จำเป็นที่จะต้องใช้กุญแจดาบหินนะ ถ้าใครไม่มีก็ไปหาซื้อมาก็ได้ มันน่าจะมีขายกับพวกพ่อค้าอยู่ ก็ไหนล่ะ กุญแจ นี่ผมมี 17 อัน เก็บตามแมปก็ได้ครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ <laughs> ก็เลยมีเยอะ ใช้ทั้งหมด 2 อันนะครับ ใช้ เรียบร้อย ก็คือถ้าไม่ใช้ไอ้ลิฟต์ตัวนี้ก็จะเปิดไม่ได้ โอเค คราวนี้ผมน่าจะต้องรีวิดีโอแหละ <laughs> รีวิดีโอแล้วผมลืมไปด้วยว่าตัวเองเปิดพัดลมเป่าใส่หู เป่าใส่ไมค์อยู่ ปิดละปิดละ ไม่ได้ปิดพัดลมนะครับ ปิดพัดลมนี่ผมอยู่ไม่ได้แน่ <laughs> อ่ะ โอเคครับ เราขึ้นมาข้างบนแล้ว ก็นี่ตรงนี้เลย แคลิดครับ แคลิด แคลิด ทีนี้จะมี2ทางให้ไป ทางนู้นมีหมีซึ่งตีก็ไม่ได้อะไรครับ อย่าไปยุ่งกับมัน เนี่ยจะมีเขียนบอก จากนี้ไประวังสุนัข <laughs> สุนัขเลยนั่นนะ <laughs> อ่ะ เราไม่ไปทางโน้น ที่ที่เราจะไปทาง ก็คือทางโน้น ทางโน้น จะไปเจอกับพวกไอ้เจ้า อันเนี้ย ไอ้ลูกกลมๆเนี่ย มันจะระเบิดนะครับ ก็ <laughs> อย่าไปยืนชมมันมาก <laughs> วิ่งได้ก็วิ่งครับ แล้วก็ตรงนี้ จะมีไอ้เจ้านักธนูเนี่ยอยู่ มันง้างแล้ว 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 ก็จัดการครับ เรื่อยๆเรื่อยๆครับ อ๋อแล้วจะตียังไงอยู่งั้นอะ โอเค <laughs> ตีอย่างงี้ก็ตายเหมือนกัน มีอีกตัวหนึ่งแหละอยู่ไกลๆนู่นเดี๋ยวมันก็ยิงธนูมาหาเรา เพราะงั้นโอ้ยโลกกำแพง หมุด เดี๋ยว โดนไหมไม่น่าโดน โอเคโล่กำแพงหมุดโล่กำแพงหมุดน่าจะ นี่ไงสะสมสถานะเลือดออก เอาไปใส่ เท่าสงครามพวกชนโล่ปะทะอ้าวมันมีโล่ปะทะมาติดกับอันนี้แล้วนี่ เป็นท่าของพวกโล่ คือเข็นเอาโล่ผลักชนอ่ะ แต่ส่วนใหญ่โล่ก็ไม่น่าจะมีใครเอาไป ใช้ในการตีหรอกมั้ง <laughs> หรือว่ามี หรือว่ามี อันนี้เก็บวัตถุดิบอะไรเนี่ยอ๋อกรวดเนาะกรวดมีตรงนี้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้เนี่ยอ่ะ นึกว่ามีอยู่นู่นท้ายๆเกม โอเคปล่อยเขายิงไป เราก็วิ่งต่อ ง้างละง้างละง้างละ วิ่ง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 โอเค อันนี้เราไม่ต้องทำอะไรครับตีให้เขาล้มก็พอ เราทำ damage จากเขาไม่ได้หรอก ได้ก็น้อยอ่ะ สู้ตีให้ล้มดีกว่า โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย เกิดไม่ทัน โอ้ตาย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  เขาไม่ยอมล้มให้ผมอ่ะ ทำไมไม่ล้มอ่ะ <laughs> ทำไมไม่ล้มสักที แล้วก็แทงเนี่ยจุดอ่อน ถ้าเป็นอาวุธอื่นน่าจะล้มง่ายกว่านี้อ่ะ ผมคิดว่านะ โอเคผมต้องเตรียมของสักหน่อย สมิน่าใช้โอเค นี่ไง <laughs> จะเรียกว่าอะไรล่ะราชาไหใช่ไหม พี่ไห ไม่ใช่พี่ไหอเล็กซานเดอร์นะเนี่ยคนละไหกัน เหมือนเขาแบบให้แบบไปจงประลองดูซะ นี่ครับข้างหลังเนี่ย ต้องสู้3คนนะครับ อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่า อันนี้คือชุดของ ผู้เล่นแล้วก็เกมมันไปก๊อปมาแล้วก็มาใช้งานหรือเปล่าโอ้โหแล้วแบบทำไมผมเจอตัวโหดๆอ่ะ <laughs> ดูดิใส่ชุดลาดานใส่ชุดโอ้โห ทำไมผมเจอแต่ตัวโอ้โหในนี้ใส่ชุด <laughs> แพะเลยเหรอแล้วผมจะตีเข้ายังไงเนี่ย ตายละ มา ผมว่าวิดีโอนี้จากวิดีโอสั้นๆจะกลายเป็นวิดีโอยาวๆแน่เลย มาเอาพี่ราดานก่อนมา อัญเชิญปรปักษ์ <laughs> ใช้คำพูดได้แบบว่า ไม่ใช่มิตรแน่นอน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าแน่ดาบโกงแล้วเรา แน่ไม่โดนเราหรอก แน่ไม่โดนเราหรอก อุ้ยโดนแล้ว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  คู่แรงนะเนี่ย โอ้โห ชุดก็หนากว่าผมแล้วอ่ะโอ้ยทำไมต้องเจอซัมมอนแบบ โหดๆอย่างนี้เนี่ย ผมว่าวิดีโอนี้ไม่ได้แป๊บๆแหละ โอเคเดี๋ยวผมจะพยายามตัดไปนู่นเลยแล้วกันตัดไปตรง ที่เรียกแล้วก็ที่สู้กันนะครับ โอเคครับผมก็มาถึงแล้วแต่ผมไม่ได้จัดการพวก พี่ โกเลมนักธนูนะไม่รู้เขาจะยิงผมถึงไหมเนี่ย <laughs> กลัวอยู่เหมือนกันแต่ก็ช่างมันเถอะ นะครับลุยต่อเลย เฮ้ยผมลืมใช้โค้งแห่งรูนละ แล้วมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดอ๋อไม่เปลี่ยนหรออ๋อไม่เปลี่ยนก็จัดมาดิครับ ปกติมันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ใช่เหรอ เปลี่ยนไหมเอาเปลี่ยนนี่หว่า อุ้ยอุ้ยเฮ้ย เจอคาตานะเวทที่ผมได้มาจากวิดีโอก่อนๆหน้านี้แหละ มันจะใช้ท่าตั้งท่า โอเค เกือบตาย เฮ้ย ถ้าเกิดว่ามันใช้ท่าตั้งท่าเรื่อยๆอ่ะมันเป็น AI นะเอ้ยมันเป็นบอทนะครับมันไม่ใช่คน ถ้ามันใช้ท่าตั้งท่าเรื่อยๆตั้งท่าแล้วเก็บดาบแล้วฟันเรื่อยๆอันนั้น ผมมีโอกาสตายสูงมาก โหแล้วหอก ต้องสู้อีก3ตัว <laughs> สู้อีก3ตัวเลยอ่ะโอ้ย มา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  ถือดาบ2มือนะแต่พอใช้ก็ใช้ <laughs> ใช้แค่ท่ามือเดียวท่าฟัน ฟันตวัด2วิธี อันนี้น่าจะไม่เท่าไหร่ เป็นนักเวทอะตีเบาเอ้ยผม หมายถึงผมตีเข้าเขาแรงอะ ไม่เท่าไหร่นะ ถ้ามันแต่ว่าถ้าใช้ดาบไอ้เมื่อกี้เนี่ยที่เขาถือเป็นดาบ เขาเรียกว่าดาบอะไรนะเดี๋ยวนะผมมีให้ดูก่อน นี่ ไอ้เจ้าดาบใช่เปล่าวะไม่ใช่สิต้องเป็นดาบนี้นี่ดาบเพลิงราตรีเนี่ย <laughs> ผมตายนะเมื่อกี้นี่นะ แต่ว่าดีนะพี่ว่าเลือดมันลดแล้วมันพยายามจะฮิวตัวเองรัวๆ AI เป็นอย่างนี้นะครับ พวกบอทเป็นอย่างนี้แหละ จะพยายามฮิวตัวเองรัวๆ โอเคทีนี้ตัวสุดท้ายขอให้ชนะ <laughs> ขอให้ชนะ เอาไม่มาฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมาแล้วมาแล้ว หอก ผมไม่ค่อยชอบสู้กับหอกอะไร มันมีระยะว้าบัฟด้วยบัฟด้วย หอกก็มีระยะ แต่ว่าดาบเขี้ยวยาวผมก็สมชื่อครับดาบเขี้ยวยาว เอาดิเอาดิ สแปมอยู่ท่านี้แหละอะ ยังไงดีเรา แรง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  เฮ้ยผมไม่น่าสวนนะเมื่อกี้ ตกใจหมดนึกว่าจะแพ้ อ่ะโอเคพอใจพี่ไหยัง เหมือนเขาหัวเราะ <laughs> แล้วตัวเขาเขย่า สรุปมันพูดได้ปะเนี่ย <laughs> สงสัยมากเลย โอเคครับสิ่งที่เราได้มา อันนี้ก็คือเพิ่ม น้ำหนักสูงสุดก็คือ เราก็จะสามารถใส่ชุดอื่นได้แล้วที่จริงผมก็ใส่ชุดอื่นได้นะ <laughs> ที่จริงผมก็ใส่ชุดอื่นได้นะแต่ผมไม่อยากใส่อะ เฮ้ยผมมีเกาะเกล็ดเหรอ ผมอยากใส่ชุดอันนั้นมากกว่าชุดไอ้เจ้า เขาเรียกว่าหมาป่าหมาป่าหมาป่า หมาป่าชุดหมาป่าล่าเนื้อปะ เออ จะคล้ายๆชุดเกาะเกร็ดนี่แหละ โอเคครับมาวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้เวลาก็ยิงไม่หยุดเลย ก็จะเป็นพี่ไหแล้ว <laughs> ถ้าใครเล่น DLC จนจบแล้วนะครับ จะรู้ว่าไหพวกเนี้ยมันมาได้ยังไงมันเกิดจากอะไร ชิ้นเนื้อในไหมาจากอะไร และคิดดูครับไหขนาดนี้ครับ ขนาดของไหขนาดนี้ครับ <laughs> ข้างในคืออะไร <laughs> หรือถ้าสงสัยครับไปกลับไปวนดูที่ผมเล่น DLC ของเกมนี้ก็ได้ครับอ๋อผมลืมข้างหลังเนี่ย เปิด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  เรียบร้อย ตรงนี้คือลานประลองครับโคลอสเซียมของคนที่ชอบสู้กับคนอื่นนะแต่ผมคงไม่เล่น <laughs> ผมคงไม่เล่น <laughs> ไปดีกว่า น่าจะมีแค่นี้โดยประมาณ จากของที่นี่นะ มันยิงไม่หยุดจริงๆนะนั่นน่ะ โอ้ มันไม่หยุดจริงๆนะมันยิงไม่เลิกเลย อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไว้กันเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวิดีโอหน้าเดี๋ยวเราจะไปไหน เราจะไปไหนดี ไหนดูดิ ว่าเรามีที่ไหนน่าจะไปได้บ้างมันกดแมปไม่ได้ ไอ้นี่ก็ยิงจังเลย อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวไว้เท่านี้แล้วกัน ผมก็รำคาญไอ้นี่เหมือนกัน วิดีโอหน้าเดี๋ยวเราน่าจะไปเข้าปราสาทของราดานกันแล้ว เพราะว่าไม่น่าจะเหลือที่ให้ผมไปแล้วในแคลิดนอกจากปราสาทราดาน อ๋อ นอกจากอันเนี้ย <laughs> ไอเสาอันนี้ของเขาเนี่ย ไออะไรนะ มันชื่ออะไรนะ ไอเสามหารูนของราดาน แต่ว่านั่นแหละครับ อย่างแรกก็ต้องไปผ่านราดานให้ได้ก่อน ยิ่งจังเลยล่ะ <laughs> โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ส่วนวิดีโอนี้ก็เท่านี้แล้วกันครับ ผมเริ่มจะรำคาญได้นี่แล้ว บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย